อัปเดตสินค้าครับ ตลาดลานดอกจานเขมราฐ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ มื้อนี้วันพุธที่ 9 ครับ เดือนกรกฎาคมครับ 2568 ครับ พิกัดลานดอกจานเขมราฐมื้อนี้ครับ มื้ออื่นวันที่ 10 งานแห่เทียนอำเภอเขมราฐครับ มื้ออื่นเชิญชวนมาเบิ่งต้นเทียนเขมราฐ แล้วก็มาเบิ่งนางรำนะครับ มื้ออื่น ส่วนมื้อนี้ลานดอกจานอัปเดตสินค้าขึ้นมาใหม่ๆ ครับ ผมแนมเห็นเห็ดไข่ น้องเอิญมันกำลังล้างอยู่ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นก็เอาขึ้นมาเด้ นี่ บางคนก็จะว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนะแซ่บครับ เห็ดไข่เริ่มต้นน่าจะ 100 บ่น้องเอิญ 100 เด้อครับ นี่ เห็ดไข่ เห็ดเผิ้งตีนเต่าครับ มีต่อเด้อครับ ต่อ เอิ้นว่า 300 บาทครับ นี่แหละครับ สินค้ามื้อนี้ขึ้นมาใหม่ๆ อัปเดต ถ้าผมได้เข้ามา ผมก็จะมาอัปเดตสินค้าให้ทุกคนได้เห็นเด้อครับ เห็ดไข่ โอ้ ล้างเลยเหรอตัวนี้น้องทราย ล้างเรียบร้อยเด้อครับ สำหรับผู้มักแกงเห็ดมาครับ ลานดอกจานยังเงียบจักหน้อยหนึ่ง ฝนตกห่ำแม่ค้า ฝนตกลังปล่อยๆ ส่วนล้าง แล้วก็เมือแกงช่วงเที่ยงพอดีครับ จักหน่อยก็ว่าเที่ยง 4 โมงกว่าๆ แล้ว สิเข้า 5 โมงครับ แมงจิโปมยังมีอยู่เด้อ แมงจิโปมก็ขึ้นมาใหม่ๆ แจ่วบอง เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะหวายมีครับ ผักหนาม โอ้ย ปลาตัวบักใหญ่เด้ครับ ฮวกก็มี แม่ยายจอยกำลังใส่ขี้แมงจิโปม
แกะขี้แล้วก็มี ไม่สดก็มี ไม่แกะ
เหลือแต่สิเอากระทะ เอาหม้อมาแกงมาคั่วครับ จักหน่อยก็พากันกินข้าวเที่ยง บักหอยโลหนึ่ง หอยหอม
หอยกระต่าย 80
หอยขี้กระต่าย หอยหอมมีครับ หนังแห้ง สินค้าอัปเดตมื้อนี้ขึ้นมาครับ แนมเบิ่งวันนี้สิมีเห็ดละโงก บ่มีเด้อครับมื้อนี้ ผมไปเห็นอยู่ตลาดหัวนาเห็ดละโงก ผมเห็นอยู่หัวนาเห็ดละโงกบักหลายครับ เมื่อวานนี้ มาจากทางผาสั้นมาครับ แม่นครับ มีครับ ตั๊กแตนขั่วแซ่บๆ นะ ผมซื้อเมือกับแม่ตุน นักเรียนมาซอยขายของ เคลียร์โทรศัพท์ไปนำ <laughs> เพิ่มน้ำตาลผู้ใดมัก 20 บาทโลหนึ่ง หอยกำลังไต่ออก นี่ หอยสดๆ ครับ หอยหอม โอ้ มีสองไซส์ตัวแม่ มีไซส์น้อยๆ ครับ กับไซส์ใหญ่ มีสองขนาดเลย ราคาจะบ่คือกันเด้ เขียดแห้งมี ผัก โอ้ นี่แหละผมมักหลายผักนี่ แกงใส่หน่อไม้ บักอื้อบ่แม่นี่ ยอดบักอื้อครับ บักพริกมีผลกำลังคัดสรรอย่างดีข้างใน เก็บขึ้นมาเอง ปลาบ้านเตยบ่ครับนั่น
ปลาบ้านนาแวง
โอ้ย ปลานาแวงเลย เห็ดทั่วไปบ่ครับ เห็ดไข่เบิดเลย กำลังขึ้นใส่ถุงอย่างดี เห็ดไข่ถุงละ 100 200 300 แล้วแต่ครับ นี่ เห็ดละโงกครับ ถุงเท่าใดแม่ เห็ดละโงกน้อยๆ นี่แม่ <laughs> เคยเป็นตาฮักดีแต่ละ <laughs> เออ นี่ เห็ดเผาะหนังเลยครับ ขึ้นมาใหม่เด้อนี่ กำลังออกรอบที่สอง มื้อนี้อัปเดตวันที่ 9 มื้อวันที่ 10 ครับ ร้านดอกจานเขมราฐ มาเด้อครับ มา มาครับ ผู้สาวก็มาซื้อ โอ้ เมี่ยง เอาไปกินเมี่ยงได้นี่